NETA จัดใหญ่นะครับในงานมอเตอร์โชว์เปิดตัวรุ่นปรับโฉม NETA V2 พร้อมอัดโปรแรงแถมยังเปิดรับจองรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ด้วยนะ ทุกคนครับตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในบูธ NETA นะครับในงานมอเตอร์โชว์ 2024 ต้องบอกว่ารอบนี้เนี่ย NETA ขนรถมาเต็มบูธเลยนะครับผมรวมถึงเนี่ยเปิดรับจองรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ด้วยเดี๋ยว detail จะเป็นยังไงเราจะพาทุกคนไปรับชมกันนะครับผมแต่คันแรกที่เราจะพาทุกคนมาชมกันคือนี่เลยฮะ NETA V2 รุ่นปรับโฉมตอนแรกเนี่ยเขาจะขายคู่กับ NETA V รุ่นเดิมนะแต่พอเปิดมาปุ๊บครับเหลือแค่ NETA V2 อย่างเดียวแต่มี 2 รุ่นย่อยให้ทุกคนเลือกนะครับราคาเริ่มต้น 549,000 บาท ปรับโฉมราคาเดิมมาทุกคนได้หน้าตาใหม่นะครับสดใหม่ทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยนะและรุ่นท็อปครับเพิ่มขึ้นมารุ่น Smart เพิ่มอีก 20,000 ครับ 569,000 บาท ได้ระบบ ADAS กับออปชันบางอย่างเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยเอ้ยไม่ธรรมดาเลยราคาถือว่าดีเลยนะครับผมและที่สำคัญ NETA V2 ตัวนี้ประกอบจากโรงงานในไทยเรียบร้อยแล้วฝีมือคนไทยนะฮะพามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับเราเคยทำคลิปพรีวิวไปแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ทุกคนฟังดูอีกรอบหนึ่งนะลองดูดีไซน์ด้านหน้าครับนี่กระจังหน้าแบบใหม่นะครับเป็นเหมือนแบบอลังการดาวล้านดวงครับแล้วก็ตกแต่งรอบคันเนี่ยด้วยโครเมียมครับสีเงินที่ใช้ด้านล่างของตัวรถแบบนี้แล้ว V นะ V2 นะครับเป็นอย่างนี้เลยแล้วก็ไฟหน้าครับรอบนี้เป็นโปรเจคเตอร์พร้อมเลนส์แบบ LED เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นไฟขาวส่องสว่างเนี่ยไม่ตาเหลืองเหมือนรุ่นเดิมเลยนะทุกคนและลองมาดูครับเส้นสายด้านข้างตัวรถจริงๆไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะล้อก็ล้อลายเดิมครับขอบ 16 นิ้วเหมือนเดิมยางไส้หลุนเหมือนเดิมข้างๆรอบคันเนี่ยก็นี่ไงแถบโครเมียมอย่างที่บอกนะครับชายด้านล่างของตัวรถเพิ่มความพรีเมียมมากยิ่งขึ้นส่วนด้านท้ายนะครับเรียกได้ว่าเป็นจุดที่มีการปรับเปลี่ยนมากที่สุดในรุ่นปรับโฉมนี้เลยก็ว่าได้นะครับลองดูไฟท้ายดิรอบนี้เนี่ยสวยขึ้นเยอะนะมาในแนวซ้ายจรดขวาครับเป็น LED bar ไฟท้ายก็เป็นแบบ Full LED ทั้งหมดและนี่ใบปัดน้ำฝนหลังเพิ่มมาแล้วครับหน้าฝนครับไม่ต้องกลัวในการขับคันนี้อีกต่อไปนะครับคนข้างหลังเนี่ยยังมองเห็นได้ครับน่ารักอยู่เสมอนะและลองดูชายด้านล่างของตัวรถนะฮะก็มีการตกแต่งแถบโครเมียมเพิ่มเติมพร้อมโลโก้คำว่า V2 นะด้านท้ายเนี่ยถ้าเปิดขึ้นมาปุ๊บ เป็นฝาท้ายอัตโนมือเหมือนเดิมนะฮะด้านล่างมียางอะไหล่มาให้ไหมก็ไม่มีเหมือนเดิมนะฮะเป็นชุดปะยางพร้อมเนี่ยหลุมโฟมตรงนี้เอ้ยแต่ว่ามีร่องเนี้ยเอาไว้ซ่อนของคุณภรรยาได้นะทุกคนแล้วก็เบาะหลังเนี่ยสามารถพับได้ด้วยนะครับผมพับเป็นชิ้นเดียวกัน นะลองพับดูซิอึ๊บ นี่พอพับลงไปแบบนี้ก็จะขยายพื้นที่ในห้องโดยสารในการเก็บของในแนวลึกตรงนี้ได้อีกนะครับแต่ว่าสังเกตนะว่าพื้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ราบเรียบสนิทนะครับแต่มันก็จะมีเนี่ยการปิดงานเก็บมาเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยพอพับลงไปแล้วเนี่ยด้านท้ายก็จะจุได้500กว่าลิตรเลยทีเดียว ส่วนภายในนะครับจุดที่มีการปรับเปลี่ยนเริ่มจากอย่างแรกเลยตัวเบาะนั่งหน้าเฮ้ยคู่หน้านี่เป็นเบาะทรงใหม่นะพนักพิงศีรษะเนี่ยต้องบอกว่านั่งสบายมากยิ่งขึ้นและเบาะคนขับเนี่ยสามารถปรับระดับสูงต่ำได้แล้วนะทุกคนอันนี้ถือว่าโอเคและจอกลางครับ 14.6 นิ้วแต่เป็นระบบปฏิบัติการใหม่ใช้งานได้ง่ายขึ้นมี shortcut ในการปรับตั้งค่าตัวรถเนี่ยได้ง่ายและก็รองรับ Apple CarPlay แล้วด้วยและตรงนี้ครับก็มีช่องชาร์จมือถือไร้สายเนี่ยเพิ่มเติมขึ้นมาให้นะครับผมและถ้าเป็นตัวท็อปครับรุ่น Smart จะมีออปชันเพิ่มเติมขึ้นมาคือระบบ ADAS ครับหลายระบบเลยช่วยเหลือการขับขี่นะครับไม่ว่าจะเป็นเตือนการชนด้านหน้าต่างๆ นานารวมถึง Adaptive Cruise Control ที่สามารถเนี้ยปรับระยะห่างจากรถคันหน้าได้จากการกดปุ่มตรงพวงมาลัยตรงนี้และก็ตัวท็อปครับรุ่น Smart เนี่ยยังมีใบปัดน้ำฝนออโต้ด้วยทุกคนอันนี้ก็ถือว่าเขาเพิ่มเติมมาให้นะฮะส่วนสีภายในห้องโดยสารเนี่ยมีคู่ในการเลือกครับขึ้นอยู่กับสีภายนอกเพิ่มเติมถ้าเป็นสีใหม่นะครับอย่างสีชานม Milk Tea เนี่ยภายในสีรถเนี่ยจะเลือกได้เป็นสีขาวดำนะครับแต่ถ้าสีภายนอกเป็นสี baby blue ซึ่งเป็นสีใหม่ของเขานะครับดูสีฟ้าพาสเทลน่ารักน่ารักนะฮะภายในตัวรถเนี่ยจะเป็นสีฟ้าขาวดูมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งเลยทีเดียวส่วนพื้นที่นั่งด้านหลังนะครับก็ต้องบอกว่าคนสูง 180 เนี่ยถ้านั่งขับเลยมานั่งหลังเนี่ยพื้นที่ก็จะเหลือประมาณนี้นะครับอาจจะไม่เหลือเยอะมากแต่ก็ยังพอนั่งได้อยู่ทุกคนขาเนี่ยจะลอยขึ้นมานิดๆนะครับแต่ว่าข้างหลังเนี่ยมีมือจับแบบนี้ให้มาด้วยนะครับผมแล้วก็กระจกเนี่ยทั้ง4บานเป็นแบบ one touch แต่ว่าใช้ปุ่ม step เดียวก็ต้องกดเอานะกดสั้นๆเนี่ยก็จะเลื่อนลงทั้งบานกดยาวๆหน่อยก็จะสามารถเลือกปรับตั้งระดับของกระจกที่ต้องการได้นะครับข้างหลังเนี่ยก็มีช่องชาร์จ USB Type A เนี่ยให้มา1ช่องโดยรวมเนี่ยบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนขุมพลังนะครับใน NETA V2 ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะเป็นมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหน้าครับ 95 แรงม้า 150 นิวตันเมตรเนี่ยเหมือนเดิม แต่เพิ่มเติมครับคือขนาดแบตเตอรี่มีการเปลี่ยนไปนิดนึงนะ เพราะว่าคันนี้เขาประกอบจากโรงงานในไทยใช่ไหมเพราะฉะนั้นครับต้องใช้ซัพพลายเออร์ในประเทศ ขนาดแบตเตอรี่ครับเปลี่ยนแปลงไปนะเหลือ 36.1 กิโลวัตต์อาวก็ลดลงไปนิดหน่อยนะ 2.4 กิโลวัตต์อาวระยะทางที่วิ่งได้เนี้ยลดลงไปแค่ 2 กิโลเมตรนะครับ 382 กิโลเมตรมาตรฐาน NEDC ก็ยังถือว่าวิ่งได้เยอะอยู่นะในราคาแบบนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่คุ้มค่าน่าสนใจทีเดียวดูดิฝาปิดห้องเครื่องเนี้ยถือว่าให้มาแบบเก็บงานดีนะเนี้ยบแบบนี้เลยนะครับผมแถมการชาร์จเนี่ยยังรองรับนะครับ DC Fast Charge เนี่ยชาร์จแบตจาก 30 ถึง 80% ได้เนี่ยในเวลาเพียงครึ่งชั่วโมงและรองรับการชาร์จไฟ AC ด้วยนะฮะนี่แหมลองปิดฝากระโปรงดูซิการเก็บงานเห็นไหมเรียบร้อยฟังเสียงเขาหน่อย เฮ้ยแน่นมากนะทุกคน และสีภายนอกของตัวรถครับมีให้เลือก 6 สีนะครับและจะ match คู่กับสีภายในนะครับถ้าสีภายในสีดำภายนอกก็จะมีสีขาวสีเทาอันนี้เป็นสีเดิมนะครับผมแล้วก็สีพิเศษในงานนี้คือสีนี้ครับสีเขียวนะ Moonlight Green แล้วก็มีสีชมพูครับ Sakura Pink นะครับอันนั้นเป็นสีพิเศษภายในงานนี้ภายในคู่กับสีดำนะครับส่วนด้านภายนอกสีชานม ภายในคู่กับสีขาวดำอย่างที่บอกไปแล้วและถ้าเป็นสี baby blue ครับภายในคู่กับสีขาวฟ้านะก็มีให้เลือก 6 สีกันเลยนะครับโปรรุ่นนี้ แม่เพิ่งเปิดตัวปรับโฉมแต่จัดโปรแรงกันแล้วนะครับผม แถมฟรีนะ ประกันภัยชั้น 1 พรบ NETA Wallbox 1 ชุดพร้อมค่าติดตั้งนะครับ แถมตัวรถเนี่ยยัง warranty 5 ปี 150,000 กิโลเมตรยาวๆกันเลย ส่วนแบตเตอรี่กับมอเตอร์ไฟฟ้าครับ จุกๆครับ 8 ปี 180,000 กิโลเมตรสำหรับคนที่จองดีลในงานมอเตอร์โชว์นี้นะครับ และในบูธ NETA นะครับก็ยังมี NETA X มาโชว์ตัว คันนี้หลายคนจะถามว่า เฮ้ย เห็นหลายรอบแล้วนะ เมื่อไหร่จะขายรอบนี้ฝันทุกคนเป็นจริงแล้วนะครับผมเขาเปิดรับจองสิทธิ์ล่วงหน้าเอาไว้ก่อน แต่ยังไม่เปิดเผยสเปคไทยนะครับ เบื้องต้นที่เปิดเผยออกมา ราคาครับไม่เกิน 1 ล้านบาทแน่ๆสำหรับเจ้าคันนี้ระยะทางที่วิ่งได้ครับประมาณ 500 กิโลเมตร อันนี้คือสเปคที่เรารู้ตรงนี้นะครับผมแต่เดี๋ยวพาดูคันจริงอีกทีดีกว่าว่าพวงมาลัยขวาเนี่ยจะเป็นยังไง ต้องบอกว่า 95% นะ สเปคที่เราเห็นในเจ้าคันนี้จะเหมือนกับคันที่ขายในไทยแน่ๆ และตัวรถจะเปิดตัวครับก่อนเดือนมิถุนายนนี้ให้คนไทยได้จับจองเป็นเจ้าของกันนะครับเริ่มดูก่อนครับไซส์ตัวรถเนี่ยดูเหมือนจะคันเล็กนะที่เราเห็นในรูป แต่ต้องบอกว่าคันจริงเนี่ยคันนี้เรียกว่าน้องๆ Honda CR-V เลยนะครับระยะฐานล้อคันนี้นะ2เมตร77เซนถ้าเทียบว่ายาวแค่ไหนนะครับต้องบอกว่ายาวกว่า Honda CR-V ถึง7เซนติเมตรเลยทีเดียว ดีไซน์มาในแนวโค้งมนรูปแบบใหม่ของทาง NETA เขา ซึ่งถือว่าสวยงามทีเดียวนะ โลโก้ของเขาความโค้งมนนะฮะ ไฟ Daytime Running Light อยู่ตรงนี้ ไฟส่องสว่างด้านหน้าตัดกับแถบโครเมียมตรงนี้นะฮะ และด้านชายล่างของตัวรถรอบคันเนี่ยจะเป็นพลาสติกสีดำเสริมลุคความลุยเนี่ยความเป็นรถ SUV ของเขาเนี่ยในการใช้งานจริง แต่ละคนคิดเห็นเป็นยังไงครับ ก็มาคอมเมนต์บอกเรากันได้นะฮะ ล้อคันนี้ครับ เป็น two-tone ปัดเงานะครับ ไม่ใช่ฝาครอบนะ อันนี้เป็นยาง GT แต่ยังไม่แน่ใจนะว่าคันที่ขายจริงเนี่ยจะได้เป็นยางอันนี้หรือเปล่านะครับ ประตู keyless option ให้มาเป็นอย่างนี้ฮะ และชายด้านล่างของตัวรถสังเกตเห็นไหมพอเปิดมาปุ๊บ เขาตกแต่งสลับโทนสีครับ เป็นลูกเล่นของเขา แต่ว่าขอบประตูเนี่ยมันอาจจะไม่ได้คลุมไปเนี่ยถึงด้านล่างของตัวรถนะฮะ เวลาก้าวลงจากรถเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังเนี่ยเลอะขากางเกงกันสักนิดนึงนะทุกคน แล้วก็กรอบหน้าต่างทั้งหมดเนี่ยตกแต่งด้วยสีดำ piano black รวมถึงตรงนี้ด้วยนะฮะ อันนี้เป็น piano black นะ ไม่ได้มีกระจกนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะลาดลงนิดนึงครับ เพิ่มลุคสปอร์ตของตัวรถ แต่มีเส้นสายเฉียบคมตรงนี้เพิ่มความบึกบึนนะครับส่วนบั้นท้ายของ NETA X ครับก็มาในแนวเดียวกันกับ NETA V2 เลยดูดิ ไฟ LED ครับ ยาวซ้ายจรดขวานะครับ แล้วก็ด้านหลังนี่มีใบปัดน้ำฝนครบเลยไฟเบรกดวงที่3นะครับ ตรงนี้จะลาดลงมานิดนึงนะฮะ เนี่ยมันเป็นเหลี่ยมเงี้ยมันทำให้ตัวรถเนี่ยมันดูมีมิติมากยิ่งขึ้น และฝาท้ายของคันนี้ครับลองเปิดดู นี่เปิดด้วยไฟฟ้านะทุกคน และดูที่เก็บของด้านหลังเนี่ยพอเป็นรถ SUV ไซส์นี้ครับวางของได้หายห่วงเลย และเบาะหลังเนี่ยก็สามารถพับลงเพื่อเพิ่มพื้นที่ในห้องโดยสารได้ พับได้แบบ 60-40 ไม่ได้เป็นชิ้นเดียวเหมือน Neta V2 นะครับ ภายในตัวรถของ NETA X นะครับจริงๆเนี่ยอยากจะทุกคนเนี่ยมาลองดูในงานมอเตอร์โชว์ด้วยตัวเองนะว่าเราเนี่ยคิดเห็นยังไงกันบ้าง เพราะคอมเมนต์เนี่ยความเห็นของแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะฮะส่วนตัวผมเนี่ยรู้สึกว่าเขาเน้นความสปอร์ตเป็นหลัก สังเกตจากโทนสีนะครับการตกแต่งจะเป็นสีดำล้วน จริงๆถามว่าทึบขนาดนั้นไหมอาจจะไม่นะฮะกระจกหน้าเนี่ยจะมีความลาดล่าลงนิดนึง แล้วก็ยื่นไปข้างหน้าหน่อยๆนะฮะวัสดุบุนุ่มรอบคันเนี่ยเอ้ยเป็นหนังสังเคราะห์นะผิวสัมผัสเนี่ยถือว่าใช้ได้นะครับตะเข็บเดินได้เนี่ยเดินได้จริงนะเป็นสีแดงกับสีขาวสลับกันตามคอนโซล ตัวเบาะเนี่ยจะมีแซมแถบสีขาวเข้ามานิดนึง และเบาะคู่หน้าเป็นแบบสปอร์ต bucket seat เนี่ยนั่งสบายนะ แล้วก็เบาะคนขับเป็นแบบปรับไฟฟ้าด้วย ส่วนเบาะคนนั่งข้างหน้าปรับไฟฟ้าไหมเฮ้ยปรับไฟฟ้าด้วยทั้งสองข้างเลยคู่หน้าเลยครับ เข็มขัดนิรภัยเนี่ยก็สามารถปรับระดับได้แล้ว พวงมาลัยเนี่ยก็สามารถปรับระดับได้นะครับ4ทิศทาง และเรียกได้ว่าทรงของมันเนี่ยยกมาจากครับรถสปอร์ตรุ่นพี่อย่าง NETA S เลยนะเอ้ยทรงสวย ถือว่าจับกระชับมือนะครับ จอเนี่ยเป็นจอมาตรวัดดิจิตอลนะครับ เป็นแบบตัวเลขดิจิตอลนะ อาจจะไม่ใช่แบบเป็นจอแบบว่า LCD อะไรแบบนั้นนะครับ ส่วนจอกลางเนี่ยมีขนาดโตๆนะครับ เป็นแนวนอนเนี่ยการ setting ตัวรถทั้งหมดเนี่ยต้องทำจากจอกลางนะครับ ตัวรถอะไรอย่างนี้นะครับผม การเปิดม่านอะไรเงี้ยไม่มีปุ่มนะ ต้องกดจากตรงนี้นะครับ มี shortcut ที่สามารถเข้าได้ ไฟฉุกเฉินเนี่ยอยู่ด้านบน เป็นปุ่มสัมผัสอยู่ตรงนี้กับปุ่ม SOS แล้วก็ไฟ เท่านี้เองที่เหลือเนี่ยคันนี้ต้องปรับจากจอทั้งหมด แต่ OS เนี่ยที่เราเห็นนะครับเขาปรับเนี่ยหน้าตาเป็นแบบใหม่แล้วมันก็ดูใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ เมื่อเทียบกับแบบ Neta V อะไรเงี้ยก็มีความสวยงามมากยิ่งขึ้น และพื้นที่นั่งด้านหลังนะครับ อันนี้คือไฮไลท์เด็ดของเขาเลย อย่างที่บอกนะครับ ฐานล้อเนี่ยเอาจริงยาวกว่า Toyota Fortuner อีกนะ ยาวกว่า Fortuner 2 เซนดูพื้นที่ช่วงขาครับ นี่ข้างหน้าปรับตำแหน่งผมขับสูง 180 นะครับ ยังเหลือเยอะขนาดนี้ ถ้าข้างหน้าปรับเบาะต่ำสุดเท้าเนี่ยสอดเข้าไปได้ครึ่งเท้านะฮะ พื้นที่ช่วงหัวเนี่ยเหลือเยอะพอสมควร เพราะว่าเขาเว้าขึ้นไปตรงนี้นะครับ เนี่ยสังเกตเห็นไหมเว้าช่วงหัวพอดี ขาเนี่ยไม่ค่อยลอยแล้วนะ ถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับผมนั่งสบายกว่า Neta V เยอะ ก็แน่นอนว่าไซส์ตัวรถใหญ่กว่า และราคาเนี่ยก็น่าจะสูงกว่าอยู่พอสมควรนะฮะพนักพิงด้านหลังเนี่ยให้มาครบ 3 ตำแหน่ง ที่วางแขนก็ให้มาครบล็อกด้วยแบบนี้มี mechanic เนี่ยสามารถกดครับ เปิดขึ้นมาเนี่ยวางของด้านล่างได้ด้วยฮะ ตำแหน่งวางแขนถือว่าโอเคเลย ช่องชาร์จ USB Type A Type C อย่างละช่อง เอาใจคนทุกรูปแบบ อุปกรณ์เนี่ยชาร์จได้หมดเลย อยากได้แบบไหนครับ ให้มา 2 ช่องไม่ต้องทะเลาะกันแล้วนะฮะ แอร์หลังก็มีมาให้ พร้อมนี่ด้วยฮะ อุโมงค์ตรงกลางเนี่ยเป็นแบบเรียบสนิทแล้วรอบนี้เฮ้ยคนนั่งกลางก็ยังสบาย วัสดุก็บุนุ่มสลับกับ Alcantara เนี้ยเนื้อดีมากเลยนะทุกคนอันลองนั่งกลางให้ทุกคนเห็น นี่ คนสูง 180 นั่งกลางได้จริงนะทุกคน ส่วนประตูเนี่ยสังเกตเห็นไหมเขาจะมีการเว้าขอบตรงนี้ปาดอย่างนี้ครับ เพื่อให้หัวของเราเนี่ยสามารถก้มเข้ามาได้ง่าย หัวไม่ชนกับกรอบประตูนะครับ ส่วนคนนี้นะครับ เอ้ย คันนี้นะครับ รถสปอร์ตไฟฟ้าเนี่ย2ประตูแบบ2+2 ที่นั่งของ NETA เขารุ่น GT เนี่ยก็ยังเอามาโชว์ตัวเหมือนเดิมนะครับ ครบ 2 คันเลย ทั้งรุ่น Long Range ครับ คันสีฟ้า และรุ่นตัวท็อปนะครับ มอเตอร์คู่ของเขาเนี่ยคันสีแดงนะฮะ ต้องบอกว่า 2 คันนี้มีความพิเศษนะครับ อย่างรุ่น Long Range คันนู้นนะคันสีฟ้ามอเตอร์เดี่ยวนะครับ วิ่งไกลสุดถึง 660 กิโลเมตรตามมาตรฐาน CLTC นะครับ ส่วนคันนี้ครับรุ่นมอเตอร์คู่เนี่ยแรงสุดครับ อัตราเร่ง0ถึง100เนี่ยใน 3.7 วิเท่านั้น ถือว่าแรงมากๆเลย อยากให้ทุกคนเนี่ยมาลองดูดีไซน์คันจริงนะ มันไม่เหมือนที่เราเห็นในรูปนะครับ สังเกตว่าความกว้างนะกับความแบนของตัวรถเนี่ยมันมีความสปอร์ตมาก ดูดีไซน์ภายนอกเนี่ยเหมือนได้รับแรงบันดาลใจเนี่ยมาจากแบรนด์อิตาลีเลยทีเดียวนะครับผม ทั้งไฟหน้าแล้วก็นี่โลโก้มีไฟอย่างนี้ด้วยนะครับ จอด้านในเนี่ยเพิ่มความล้ำนะครับด้วยจอขนาด 17.6 นิ้วนะ ระบบการขับขี่นะครับอัจฉริยะ NETA Pilot 2.5 สังเกตได้จากกล้องด้านหน้านะครับที่เขามีมาให้ รวมถึงการประมวลผลนะด้วยชิป Snapdragon 8155 นะครับ และนี่เลยครับสำหรับคนในบ้านนะคุณน้องคุณหนูนะครับที่ใครเนี่ยอยากร่วมขับรถไฟฟ้าด้วยกันกับคุณพ่อคุณแม่นะครับทาง NETA เองเขาก็มี NETA KID นะต้องบอกว่านี่ครับเหมาะสำหรับเด็กอายุ 3-8 ขวบนะวิ่งได้เร็วสุดเนี่ย3-5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่น้ำหนักคุณน้องครับต้องไม่เกิน 30 กิโลกรัมนะครับและระยะทางการขับขี่เนี่ยได้ถึง 8 กิโลเมตรเฮ้ยคันนี้อย่าปล่อยครับน้องๆหนูๆเนี่ยขับคนเดียวนะบอกว่าขับออกจากบ้านไปไกลนะทุกคนและราคาเย้ายวนใจมาก 26,900 บาทเท่านั้นนะอันนี้เหมาะกับการเป็นแบบครอบครัวรถไฟฟ้าเต็มรูปแบบนะครับผมและทั้งหมดนี้คือที่สุดครับพาทุกคนเนี่ยมาชมบูธ NETA นะครับในงานมอเตอร์โชว์ 2024 นะครับเราจะเห็นได้ว่าทาง NETA เนี่ยเขามีรถมาโชว์หลากหลายรุ่นนะครับผมที่สำคัญเนี่ยคือการเปิดตัวของรุ่น NETA V2 รุ่นปรับโฉมในราคาเริ่มต้นเท่าเดิม 549,000 บาท และเป็นครั้งแรกครับที่เปิดรับจองสิทธิ์ NETA X ก่อนจะเปิดราคาเนี่ยภายในเดือนมิถุนายนนี้นะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยวันนี้ผมอ๊อฟขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายอยากลองขับคันนี้จะได้ไหมเนี่ย